อะไรยัง เมื่อคืนนี้เขาไลฟ์สดขายรองเท้าเหรอ แล้วว่าอะไร ว่าไง
ขายถูก
เออ แล้วว่าไงอีก
มันขายแพงดอก ขายมา 60 บาท
เหรอ เออ แล้วก็ว่าไง ขายว่าไงอีก
มันรู้ค่ะ เออ จะเอา
เออ รองเท้าค่ะ รองเท้าคู่ละ 60 บาท ว่าติ ราคากันเองนะคะ สงสารแม่นบ่ นี่แม่นบ่ รองเท้าอยู่นี่แม่นบ่ กองขายอยู่นี่แม่นบ่
มันจะคู่ใหม่ๆ
เออ มีแต่คู่ใหม่ๆ ว่าติ นอนฟังเสียงอยู่ว่าติ เออ รองเท้าไหมจ๊ะ รองเท้าไหมจ๊ะ ติ 60 บาทค่ะ
เอาเลยจ้ะ
ได้ยินเนาะ แล้วทำไมไม่ออกมาซอยขายแล้วนะ
มันว่ากูหลับอยู่นะ
บ่รู้ หลับบ่หลับบ่ฮู้ละ 3 ทุ่มแล้วรู้ เมื่อคืนนี้ไลฟ์กัน 3 ทุ่มก่อ
3 ทุ่มก็ได้ละ
มีคนเบิ่ง เข้ามาเบิ่งอยู่ 50 คนว่าก็หลาย เกี่ยวว่า 50 คนก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะ เฮาไลฟ์ใหม่อยู่รู้เนาะ มันต้องค่อยๆ ไลฟ์ไปเอกอะ อุดหนุนได้นะคะ เอกอะ คู่ละ 60 บาทค่ะ ค่าส่ง 50 บาท คู่แรกค่าส่ง 50 บาท คู่สองค่าส่ง 10 บาทเนี่ย คู่ต่อไป 10 บาท เอกอะ เว้าดังๆ แด่เกี่ยววะ เกี่ยวมันเว้าค่อย ขายของอะ เสียงอ้อยๆ อ้อยๆ
บ่ อยู่ในพุ้นติ
อยู่ไหน ก็อยู่หน้านี่นะ แต่พูดถึงมันเว้าเบา นี่คืออะไรคะ ผัดอะไร เขาฮ้องว่าผัดอะไรนะ
ผัดไทย
ผัดไทยใส่อะไร
ใส่ลูกชิ้น
อร่อยไหมล่ะ ลูกชิ้นนี่อร่อยนะเนี่ย บอก ลูกชิ้นอร่อย ลูกชิ้นมันบ่แม่นแป้งนะนะ เด้งดึงดึงดึงขนาดนั้นเนี่ย คิดว่าเป็นลูกชิ้นเก่าหรือลูกชิ้นอะไรไม่รู้ เป็นลูกชิ้นไก่ก็ อร่อย กินเยอะๆ กินข้าวหลายก็เบื่อเว้ย วันๆ ก็ได้ กินอย่างอื่นพ่อง ผัดทุงผัดไทยพ่อง เช่น วันเช้าก็หาเฮ็ดกินอีกรอบ ไม่รู้จะทำอะไร เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวให้แก้วซื้อกับข้าวมาเนาะ ซื้ออะไรมาทำดี